มื้อเช้าที่หน้างานครับนี่หมูปิ้งสองไม้ข้าวเหนียว10 บาทนะฮะแต่พอจะกินไม้ที่สองดูนะเพื่อน มี <laughs> มันมายืนอยู่หน้ารถผมแล้วมันยืนมองอย่างเงี้ย แล้วกูจะกินได้เหรอเนี่ย โอ้โห ดูดูดู มันหิว มันยืนมองผม แล้วผมจะกินลงไหมเอ้ามาคนละไม้เองเอาไปที่เหลือเองเอาไปเลย นี่ เอาไป นี่เดี๋ยวขยำข้าวมันก่อนนะต้องให้มันติดข้าวหน่อยข้าวเหนียวมันจะได้หอมๆนะเดี๋ยวเอาไม้ออกก่อน เดี๋ยว <laughs> สรุปแล้วก็คนละไม้กับมันนะครับ มาเอาค่าไม้หนึ่งเองไม้หนึ่งแต่เองต้องกินข้าวเหนียวนะอย่ากินแต่หมูนะเออเอานี่โอ้โหใส่หิวครับ ไอ้ด่าง แล้วมันตัวเดียวไม่พอนะมันพาเพื่อนมาอีกตัวดู สีเหมือนกันเลยเพื่อน <laughs> โน่นไอ้ตัวนู้นกินข้าวเหนียวง่วนเลยอะเอาไปว่าไปแบ่งกันคนละครึ่งเฮ้ยดูบ้านคนก็ไม่มี ไม่มีบ้านนะฮะตรงนี้ไม่มีบ้านคนแล้วมันมายังไงดูดิสีเหมือนกันเลย ไอ้ด่างเฮ้ยมันมายืนมองหน้าผม ผมก็ต้องเสียสละให้มันนะคนละไม้ไปข้าวเหนียวด้วย